สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นซีครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาแนะนำสกิลใหม่ในเกม eafc ยี่สิบสี่ นะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นไปแล้วแล้วก็สงสัยนะว่ามันกดยังไง วันนี้ผมก็จะพามาอ่ากดให้ดูนะครับ ท่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าสกิลนี้นะสกิลนี้เขาเรียกว่า BALL ROLL DRAG ครับผม ก็คือเป็นการดึงบอลถอยหลังแล้วก็ออกด้านข้างที่เราอยากจะไปนะ วิธีกดก็คือการที่ เรากด แอล หนึ่ง ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มเดินหน้าหนึ่งครั้ง แล้วก็ออกข้างนะเลือกเลยนะ กด แอล หนึ่ง ครั้งแล้วก็อนาล็อกขวาเนี่ยเดินหน้าหนึ่งครั้ง แล้วก็ จะซ้ายหรือขวาก็เลือกเลยนะ ลองไปกดดู เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับผม การกดก็คือนี่กดแช่หนึ่งครั้ง เดินหน้าปุ๊บออกข้างปั๊บเนี่ย นะ มันก็ มันจะเป็นการหลอกคู่ต่อสู้แล้วก็ยิงนะ คนใช้แบบนี้เยอะมากนะครับผม โดยสเต็ปในการใช้นะ คือส่วนมากเขาจะแบบเลี้ยงเอียงข้างนะครับผม เลี้ยงเอียงไปด้านข้างมามุมนี้แล้วก็กดเดินหน้าแล้วก็ออกข้างปั๊บแล้วก็ยิงนะ มันก็ จริงๆอ่ะถ้าเล่นกับคนอ่ะ เอ ไอ เขาจะไม่ค่อยหลง แต่ถ้าเล่นกับคนอ่ะผมบอกเลยว่าผ่านง่ายมาก <laughs> ท่าเนี้ย เดี๋ยวเราลองดู ปั๊บ ปุ๊บแล้วก็ยิง แม่ ลูกนี้ไม่เข้านะ เดี๋ยวผมขอยิงให้เข้าหน่อยเถอะ ปั๊บ โอ้เนี่ย เอ ไอ เขาบังได้หมดเลยอะ ปึ๊บปึ๊บ ยิง <laughs> แม่งไม่เข้าสักที อ่ะเป็นเจซุสก็ได้ เนี่ย นะ ผมว่ามันแจ๋วอยู่นะมันใช้งานได้ อ่ามันใช้งานได้นะครับผม เหตุผลที่ ผมเอามาแนะนำเพราะว่ามันใช้งานได้จริงๆแล้วคนใช้เยอะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่ออ่าคุณผู้ชมนะครับผมส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้นะอย่าลืมกด แอล หนึ่ง ครั้งแล้วกดเดินหน้าหนึ่งครั้งออกข้างนะ ข้างซ้ายขวาเลือกเอาได้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีอีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือกดไลค์คลิปนี้เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นฝากด้วยครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ